1 วันในช่วงเพิ่มกล้ามเนื้อจะต้องกินอะไรบ้าง การแข่งขันเพาะกายในปีนี้ ผมจะต้องเพิ่มน้ำหนักโดยเน้นที่กล้ามเนื้อเป็นหลักนะครับ จากวันแรกน้ำหนักผมอยู่ที่ 74.7 กิโลกรัม โดยเป็นกล้ามเนื้ออยู่ที่ 59.8 กิโลกรัม 1 เดือนผ่านไปผมได้เข้าโปรแกรมการเพิ่มกล้ามเนื้อ ผมน้ำหนักเพิ่มขึ้น 4.1 กิโลกรัม และเป็นกล้ามเนื้อเนี่ย 65.9 กิโลกรัม ซึ่งกล้ามเนื้อทั้งหมดเนี่ยผมเพิ่มขึ้นถึง 6.1 กิโลกรัม แสดงให้เห็นว่ากล้ามเนื้อของผมเนี่ยเพิ่มขึ้นเยอะมากๆครับ และไขมันก็ลดลงด้วยเช่นกัน ก่อนจะไปดูว่าผมกินอะไรบ้าง อย่าลืมกด subscribe ที่ช่อง FIT DESIGN PRIME ของเราไว้ด้วยนะครับ เริ่มจากผมตื่นนอนตี 4:50 นาทีนะครับ จากนั้นผมจะเริ่มด้วยการทาน Apple Cider Vinegar 20 มิลลิลิตรนะครับผมผสมกับน้ำเย็น 1 แก้ว เพื่อช่วยในการย่อยอาหาร เพราะผมต้องกินอาหารในปริมาณที่เยอะมากๆ นอกจากนั้นยังช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ลดความดัน และมีประโยชน์อื่นๆ อีกตั้งมากมายเลยนะครับ โดยปกติเนี่ยซึ่งผมก็ไม่ได้ทาน Apple Cider หรอกนะครับ แต่ว่าโค้ชแนะนำให้ทาน ซึ่งการเป็นนักกีฬาที่ดีเนี่ยควรจะเชื่อฟังโค้ช 100%นะครับทุกคน ผมจะเริ่มทานอาหารมื้อแรกนะครับในช่วงตี 5:30 นาทีนะครับ ผมจะเริ่มจากการกินข้าวโอ๊ต 80 กรัม ผสมเวย์โปรตีน isolate รสดาร์กช็อกโกแลตของ Pump Up นั่นเองครับ ซึ่งเวย์ของ Pump Up เนี่ยเป็นเวย์ isolate แบบ 100% 1 สกู๊ปเนี่ยเราจะได้โปรตีนอยู่ที่ 29 กรัม จนถึง 31 กรัม อันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละรสชาตินะครับ และมี L-Carnitine ที่ช่วยในการนำไขมันมาใช้เป็นพลังงาน ซึ่ง Pump Up เป็นเวย์ยี่ห้อเดียวที่มีสารตัวนี้ และมีสารอื่นๆที่ช่วยในการลดไขมัน และเพิ่มกล้ามเนื้อได้เร็วมากๆครับ สามารถสั่งซื้อ Pump Up ได้ที่ Shopee Lazada Line My Shop ผมจะแปะลิงก์สั่งซื้อไว้ให้ใต้ description นี้นะครับ มีหลายรสชาติให้เลือกเลยนะครับ จากนั้นผมจะผสมน้ำแล้วนำไปเข้าไมโครเวฟนะครับ 2 นาที และผมจะนำกล้วยผสมลงไปในถ้วยใบนี้เลยนะครับ อร่อยสุดๆเลย จากนั้นผมจะนำไข่ 1 ฟองนะครับ ตอกลงถ้วยและนำเข้าไมโครเวฟอีก 30 วินาที แล้วตามจบด้วยการกิน peanut butter หรือว่าเนยถั่วเนี่ย1ช้อนโต๊ะ น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ 20 กรัม ซึ่งผมชอบมากๆเลยนะครับมื้อนี้เราจะได้คาร์โบไฮเดรตอยู่ที่ 69 กรัม โปรตีน 51 กรัม ไขมัน 19 กรัม แคลอรี่รวมทั้งหมดของมื้อนี้นะครับ 626 กิโลแคลอรี่ จากนั้นผมจะตามด้วยการกินวิตามินต่างๆนะครับ วิตามินซี zinc fish oil ไบโอติน กลูตามีน และ B2 มื้อที่ 2 ช่วงเวลา 9 โมง ผมจะเริ่มทานด้วยมันหวาน 250 กรัม ครับ บอกได้เลยครับว่าเยอะมากๆนะครับ 250 กรัมเนี่ยที่เป็นน้ำหนักของมันหวานนะครับ จะได้คาร์โบไฮเดรตอยู่ที่ 106 กรัมเลยทีเดียวครับ และสันในไก่นะครับ 170 กรัมแบบสุก แต่ถ้าเกิดว่าหากเป็นแบบดิบเนี่ยก็จะอยู่ที่ 200 กรัมนั่นเองครับ ถั่วแขก 50 กรัม ที่จะต้องทานถั่วแขก เพราะว่าเราต้องการวิตามินจากมันนั่นเอง กาแฟดำไม่ใส่น้ำตาลแบบเย็น 1 แก้ว มื้อนี้เราจะได้คาร์โบไฮเดรตอยู่ที่ 109 กรัม โปรตีน 53 กรัม และไขมัน 3 กรัม แคลอรี่รวมทั้งหมดของมื้อนี้นะครับ 696 กิโลแคลอรี่ และผมจะทานวิตามินเสริมอีก 2 ตัวนั่นเองครับ มื้อที่ 3 เป็นมื้อก่อนออกกำลังกายของผมนะครับ ผมจะทานเป็นช่วงเวลาบ่ายโมงตรง ผมจะทานข้าวสวย 220 กรัม สันในไก่สุก 170 กรัม และเนยถั่ว 1 ช้อนโต๊ะ การทานไขมันก่อนออกกำลังกายนะครับ เพื่อทำให้ร่างกายสดชื่น และมีการปั๊มเลือดเข้าสู่กล้ามเนื้อได้ดีขึ้นนั่นเองครับ อันนี้ผมไม่ได้คิดเอาเองนะครับ แต่ว่าโค้ชของผมบอกมานั่นเองครับ มื้อนี้จะได้คาร์โบไฮเดรตอยู่ที่ 72 กรัม โปรตีน 56 กรัม และไขมัน 14 กรัม แคลอรี่รวมทั้งหมดของมื้อนี้นะครับอยู่ที่ 528 กิโลแคลอรี่ จากนั้นผมจะเริ่มยกเวทเทรนนิ่งช่วงเวลาบ่าย 2 โมงตรงนะครับ ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งในการซ้อมเพื่อการแข่งขันในครั้งนี้ ซึ่งผมบอกเลยว่าครั้งนี้ผมเอาจริงเอาจังกว่าครั้งก่อนๆมากๆครับ ต้องใช้วินัยและสมาธิมากๆในการยกทุกครั้ง และจะทำให้คนที่กำลังเชียร์ผมอยู่เนี่ยไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ
10 ขา
หลังจากออกกำลังกายเสร็จแล้วนะครับ ผมจะทานมื้อที่ 4 ช่วงเวลาประมาณ 4 โมงเย็น ก็จะเป็นข้าวขาว 230 กรัม และสันในไก่สุก 170 กรัมนั่นเองครับ
ดูของเรา และดูของเขา อยากกินบ้างอ่ะ
ข้าวเหนียวไปเลย
มื้อนี้เราจะได้คาร์โบไฮเดรตอยู่ที่ 71 กรัม โปรตีน 53 กรัม และไขมัน 6 กรัม แคลอรี่รวมทั้งหมดของมื้อนี้ 443 กิโลแคลอรี่ มื้อต่อไปจะเป็นมื้อที่ 5 จะเป็นช่วงเวลา 1 ทุ่มตรง ข้าวสวย 220 กรัม ปลานิล 170 กรัม แบบสุกแล้วนะครับ และหน่อไม้ฝรั่งอีก 50 กรัม มื้อนี้จะได้คาร์โบไฮเดรตอยู่ที่ 73 กรัม โปรตีน 44 กรัม และไขมัน 9 กรัม แคลอรี่รวมทั้งหมดของมื้อนี้ 412 กิโลแคลอรี่ และมื้อสุดท้ายนะครับเป็นมื้อที่ 6 ช่วงเวลา 3 ทุ่ม 30 นาทีนะครับผมจะทานไข่ 1 ฟอง ไรซ์เค้ก 2 แผ่น และเนยถั่ว 1 ช้อนโต๊ะ มื้อนี้จะได้คาร์โบไฮเดรตอยู่ที่ 14 กรัม โปรตีน 11 กรัม และไขมัน 13 กรัม แคลอรี่รวมทั้งหมดของมื้อนี้ 212 กิโลแคลอรี่ สรุปแล้วนะครับใน 1 วันผมทานคาร์โบไฮเดรตอยู่ที่ 436 กรัม โปรตีน 268 กรัม และไขมันอีก 66 กรัม แคลอรี่รวมทั้งหมดใน 1 วันเนี่ยผมทานไปทั้งหมด 3,023 กิโลแคลอรี่ครับ หากดูจากโปรตีนที่ผมทานเข้าไปแล้วนะครับ หลายๆคนอาจจะเห็นว่ามันเยอะมากๆใช่ไหมครับ 3.4 เท่าของน้ำหนักตัวของผมเลย ซึ่งน้ำหนักของผมเนี่ยอยู่ที่ 78.8 กิโลกรัมทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับคุณหมอสมบูรณ์จากคลินิกแอฟเมดิกได้มีการตรวจเลือดและสุขภาพของผมแล้ว ค่าไตของผมเนี่ยปกติ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมไม่แนะนำว่าให้ทุกคนจะกินตามผมนะครับ เพราะแต่ละคนมีข้อจำกัดที่แตกต่างกัน ผมแนะนำว่าให้ตรวจสุขภาพกับคุณหมอก่อน ก่อนที่จะวางแผนโภชนาการ และหากใครนะครับที่ต้องการผู้เชี่ยวชาญแนะนำเรื่องสุขภาพ วิตามิน อาหารเสริม ทุกๆ อย่างที่เกี่ยวกับการสร้างกล้ามเนื้อและลดไขมันให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ผมแนะนำคลินิกแอปเมดิกเลยครับทั้งหมดนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณโค้ชปั้มและคลินิกแอปเมดิกที่ดูแลผมให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีเยี่ยมและปลอดภัยในทุกๆด้านครับ โภชนาการเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการสร้างกล้ามเนื้อและลดไขมันนะครับ หากเรามีวินัยดี cardio ตลอดเลย ออกกำลังกายทุกวันยกฟอร์มถูก แต่หากวางแผนโภชนาการที่ไม่ดีก็ไม่สามารถที่จะสร้างกล้ามเนื้อได้ และลดไขมันได้นั่นเองครับ หากใครที่ต้องการวางแผนโภชนาการ และออกแบบตารางออกกำลังกาย สอนท่าออกกำลังกายที่ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด เห็นผลเร็วที่สุดสำหรับทุกคน ทุกๆ คนสามารถเข้ามาปรึกษาและ train กับเราได้ที่ FIT DESIGN PRIME ที่นี่มีเทรนเนอร์เฉพาะด้านไม่ว่าจะเป็นการสร้างกล้ามเนื้อ ลดไขมัน ลดน้ำหนัก ปรับเปลี่ยนรูปร่าง คอร์สเจ้าสาวเจ้าบ่าว train กับ FIT DESIGN PRIME ฟรีค่าสมาชิกฟิตเนส หากซื้อคอร์ส train กับเรา ไม่มีค่าแรกเข้า นอกจากนี้ยังมีคลาสส่วนตัวโยคะ คอแอป Get Lean และคลาสอื่นๆอีกตั้งมากมายนะครับ สามารถติดต่อสอบถามคอร์ส train ส่วนตัวและสมาชิกรายเดือน รายปีได้ที่ Line @fitdesignfitness หรือโทร 02 126 0663 สุดท้ายนี้อย่าลืมติดตามช่อง FIT DESIGN PRIME ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ